ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน อย่าเข้าใจผิดว่าพี่คนนี้เขากำลังใส่ชุดกันฝน พอเห็นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งคิดว่าที่นี่คือองค์กรนาซา นี่คือชุดทำงานปกติในห้องปฏิบัติการของศูนย์ข้อมูลแถวๆย่านบางนา พวกเขาคือ IDR ทีมกู้ข้อมูลระดับชาติ IDR ย่อมาจากคำว่า Inter Data Recovery ที่นี่รับบริการกู้ข้อมูลจากอุปกรณ์บันทึกข้อมูลทุกชนิด อุปกรณ์ที่ลูกค้านำมาส่งให้ซ่อมและกู้ข้อมูลมากที่สุดถึง 90% ก็คือฮาร์ดดิสก์ ที่เจ้าหน้าที่เขากระซิบให้ฟังว่าแม้จะดูแข็งแรงเก็บข้อมูลได้จุ แต่ก็บอบบางและอ่อนไหวง่ายที่สุด ส่วนอีก 10% ที่เหลือก็ไล่ไปตั้งแต่แฟลชไดรฟ์ความจุเบาๆ memory card ทุกขนาดทุกชนิด แผ่น CD และ DVD ไปจนถึงข้อมูลเก่าเก็บใน floppy disk หรือแม้แต่ข้อมูลภาพที่ถูกถ่ายทับซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากกล้องวงจรปิด ทุกภาพ ทุกข้อมูล ทุกไฟล์ ที่นี่ก็สามารถนำคืนกลับมาให้คุณได้ หากเปรียบข้อมูลคือชีวิต อุปกรณ์จัดเก็บก็คือร่างกาย IDR ก็เปรียบเสมือนโรงพยาบาลชั้นนำที่มีแพทย์เฉพาะทางระดับมืออาชีพคอยเยียวยารักษาอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลของคุณ การันตีได้จากประสบการณ์กว่า 5 ปี ในบริการกู้ข้อมูลอย่างเป็นระบบ จนมีลูกค้าไว้วางใจจากทุกทิศทั่วไทย ดูจากปริมาณพัสดุของครึ่งวันเช้านี่สิครับเพียบ อยุธยาก็มี สุพรรณบุรีก็มา ปราจีนบุรี นครปฐม ลพบุรี ราชบุรี แม้แต่ภูเก็ตก็ไม่พลาด ส่วนลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑลที่นำข้อมูลมาส่งให้กู้เองถึงที่ก็มีไม่น้อย และไม่ใช่แค่ลูกค้าคนไทยเท่านั้นครับ ฝีมือของ IDR เป็นที่ประจักษ์ถึงในระดับอินเตอร์กันเลยทีเดียว
ที่ส่งมาให้เรานะครับในยุโรปก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย อย่างสวีเดนหรือนักท่องเที่ยวฝรั่งเศสหรือในอเมริกาก็ส่งมาให้เราเหมือนกันนะครับที่เขารู้จักญี่ปุ่นก็เคยมีนะครับหรือแม้แต่เขมร นะครับลาวตรงนี้ก็ส่งมาให้ใช้บริการเราเหมือนกัน
ลูกค้าของ IDR จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกคือการกู้ข้อมูลส่วนตัวของบุคคล และกลุ่มที่ 2 ที่มีตั้งแต่บริษัทยักษ์ใหญ่เอกชนชื่อดัง ไปจนถึงหน่วยงานราชการระดับลับสุดยอด ก็บอกแล้วไงครับว่า IDR เขาเป็นศูนย์กู้ข้อมูลระดับชาติ และด้วยเหตุผลนี้ เขาจึงปรากฏกายขึ้นที่นี่ เขาเป็นใคร มาจากไหน ไม่มีใครรู้ ท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลยนะครับเนี่ย และแล้ว เขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ปะโถ วันหลังมาแบบง่ายๆก็ได้นะครับพี่ เล่นแบบนี้ใจหายว่า และนี่ก็คือโจทย์ของเรา External Hard Disk ความจุ1เทราไบต์ที่พี่สุดหล่อท่านนี้ เขานำมาให้ IDR ช่วยกู้ข้อมูลให้ หลังจากสอบถามอาการและตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ก็นำเอกสารมาให้พี่เขากรอก เพื่อขอรายละเอียดครับ
อันนี้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
ฮั่นแน่ ถามอย่างนี้สงสัยเพิ่งกลับจากนอก เมื่อเอกสารพร้อมฮาร์ดดิสก์พร้อม ก็นำเข้าสู่กระบวนการกู้ข้อมูลกันเลย เริ่มจากตรวจสอบความเสียหายของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ด้วยผู้เชี่ยวชาญที่สามารถวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องตรงประเด็น
ก็อาการเสียของอุปกรณ์สื่อบันทึกข้อมูลตัวนี้นะครับก็จะมีอาการเสียทางด้านฮาร์ดแวร์คือมีปัญหาของสภาพของตัวจานที่มันมีอาการเสื่อมสภาพของอุปกรณ์มันเองอาจจะเกิดจากทาง user ที่มันมีการใช้งานผิดปกติส่วนในขั้นตอนการแก้ไขของตัวนี้เนี่ยก็จะต้องทำการแก้ไขในห้อง clean room
แม่ รู้จริงยั่งกับตาเห็น เมื่อรู้โรคแล้วก็ต้องทำการรักษา นี่คือห้อง clean room class 100มูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่การเปิดกล่องฮาร์ดดิสก์เท่านั้น จำไว้นะครับว่าหัวใจสำคัญของการบันทึกข้อมูล อยู่ในกล่องนี้ จะเปิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด็ดขาด
ถ้าไม่ห้อง clean room เปิดไม่ได้เลยครับสมมติว่าเราเปิดฮาร์ดดิสก์ในสภาวะปกติเนี่ยว่าปกติมีฝุ่นนะครับอยู่ประมาณสักคลาสก็เรียกว่ามาสักแสนหรือ200,000ก็คือใน1 cubic foot นะครับกว้างฟุตยาวฟุตลึกฟุตนี่นะฮะ มีฝุ่นประมาณ 200,000 ชิ้น แต่ห้อง clean room ที่เราต้องเปิดฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะต้องมีฝุ่นไม่เกิน 100 ชิ้น
อย่าตกใจนะครับ ถ้าผมจะบอกว่าห้อง clean room class 100สะอาดกว่าห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลทั่วไป และตั้งใจฟังให้ชัดๆเลยนะครับว่า IDR คือศูนย์กู้ข้อมูลแห่งแรก และแห่งเดียวของประเทศ ที่มีห้อง clean room มาตรฐาน ที่ควบคุมทั้งปริมาณฝุ่น อุณหภูมิ และความดันอากาศ ของสำคัญก็ต้องเปิดในสถานที่สำคัญเท่านั้น เปิดแล้วนะครับ N N N นี่แหละครับ จานบันทึกข้อมูลและหัวอ่าน หัวใจสำคัญของฮาร์ดดิสก์ไม่ว่ารุ่นไหน ยี่ห้ออะไร ถ้าต้องเปลี่ยนอะไร ที่นี่เขาก็สำรองอะไหล่ไว้กว่า 3,000 รุ่น เมื่อผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็ค และซ่อมแซม หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในฮาร์ดดิสก์ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สามารถกู้ข้อมูลได้แล้ว ก็ถึงเวลาแห่งการกู้ข้อมูล ขอบอกเลยนะครับว่า โปรแกรมที่ใช้กู้ข้อมูล เป็นโปรแกรมเฉพาะที่ IDR เขาคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเอง โดยมุ่งเน้นที่ความสมบูรณ์ของข้อมูลเป็นหลัก โปรแกรมนี้จะทำการกู้ข้อมูลอย่างมีระบบขั้นตอน แล้วนำข้อมูลโอนถ่ายไปยังฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ ที่มีความสมบูรณ์มากกว่า ขั้นตอนนี้ใช้เวลาพอสมควรครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และขนาดของข้อมูล ระหว่างที่ฮาร์ดดิสก์กำลังถูกกู้ข้อมูล ดูเจ้าของสิครับ แม่ กิริยานอบน้อม นั่งรอเรียบร้อย เข่าชิด มารยาทงาม สมกับหน้าตาซะจริงๆ เมื่อไฟล์ถูกกู้และโอนถ่ายสู่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เรียบร้อย ก็ต้องส่งคืนเจ้าของให้ตรวจเช็คความสมบูรณ์ของข้อมูลที่กู้ได้ และแล้ว พี่เขาก็สมหวัง ข้อมูลที่หายไปถูกกู้คืนมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วลูกค้าท่านอื่นล่ะครับ สมหวังเหมือนพี่คนนี้หรือเปล่า
มาจากโรงงานกะทิชาวเกาะครับ
ผมมาจากหน่วยงานของ NGO นะฮะ
ข้อมูลของ User ครับพอดีไปลบข้อมูล format ไปครับสำคัญครับพวกเอกสารพวกระบบพวก CSR
ถ้างานตรงนี้หายไปก็คือสำหรับรายงานที่จะปิดงบปลายปีนี้ก็คือผมจะไม่มีรายงานเลย
ผมมากมัน format ไปแล้วเราลง Windows format ทับไปแล้วส่วนมากมันก็ไม่น่าจะกู้คืนมาได้แต่นี่เห็นแล้วเอาคืนมาได้ผมก็โอเคนะครับ
ผมก็เลยคิดว่าไฟล์ Outlook เป็นไฟล์ที่แก้ยากแล้วเขาสามารถทำได้นี่ก็ถือว่ามืออาชีพครับ
และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ IDR กลายเป็นมืออาชีพตัวจริงด้านกู้ข้อมูล ก็คือการรักษาข้อมูลและความลับของลูกค้านี่แหละครับ
พอกู้เสร็จลูกค้ารับข้อมูลเสร็จเราจะทำลายข้อมูลทิ้งของลูกค้าทั้งหมดนะครับลบอย่างถาวรซึ่งจะไม่มีเหลือแล้วที่ IDR งั้นเราประกันได้ว่าข้อมูลจาก IDR ที่ลูกค้ามากู้จะไม่ถูกเปิดเผยไปข้างนอกโดยเด็ดขาดครับ
ตอกย้ำความอุ่นใจกับบริการอันแสนอบอุ่น IDR เขามีบริการ call center ที่คอยตอบทุกปัญหาเกี่ยวกับบริการกู้ข้อมูลของคุณตลอด 24 ชั่วโมง แม่ครบเครื่องทุกเรื่องกู้ข้อมูลจริงๆเลยนะครับเนี่ย
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจนะครับเราคือคนไทย เทคโนโลยีนี้เมื่อก่อนไม่เคยทำในประเทศไทยนะครับเราเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำในประเทศไทยเราภูมิใจเพราะเราได้ตั้งบริษัทในประเทศไทยที่รับกู้ข้อมูลในระดับมาตรฐานสากลนะลูกค้าชาวต่างชาติก็มาใช้บริการเรา
หนึ่งความภูมิใจของคนไทย ที่ควรค่าแก่การประกาศให้โลกรู้ ชัดเจน เหมือนข้อความที่ปรากฏบนหลังเสื้อของพวกเขาล่ะครับ ศูนย์กู้ข้อมูลอันดับหนึ่ง IDR ทีมกู้ข้อมูลระดับชาติกระบี่มือหนึ่ง